กิจกรรมเด่นประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ทะ นำโดยนางสาวกาญจนภัทร ทวีกิติกร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ทะ โดยมีการขับเคลื่อนงานตามนโยบายจุดเน้น การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานสกรประจำจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ อ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เชิงรุก อย่างเป็นกระบวนการ สร้างโอกาสให้คนทุกช่วงวัยเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม และมีคุณภาพ ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ และด้านการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ทะ จัดโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ วันรักการอ่าน สอง เมษายน สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนอำเภอแม่ทะทุกคน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชดำรัส พระราชดำริ ความเป็นมาตลอดจนเห็นคุณค่าของสารานุกรมไทย เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการอ่านหนังสือในชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองต่อไปได้ โดยมีกิจกรรมถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุครบ เจ็ดสิบ พรรษา พร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับครูและนักศึกษา ที่เข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามสารานุกรมไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมตอบคำถามสารานุกรมไทยผ่านโปรแกรม Kahoot กิจกรรมสนุกอ่านสนุกทำนำไปใช้ การประดิษฐ์พวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่ กิจกรรมอ่านสร้างอาชีพ เพื่อจุดประกายการเรียนรู้สู่การสร้างรายได้ ได้แก่การทำส้มตำ น้ำมะยงชิดโซดา และการทำก๋วยเตี๋ยว นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษจากรถโมบายเคลื่อนที่ โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดลำปาง มาร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นักศึกษาและประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างดี วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกาญจนภัทร ทวีกิติกร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ทะ พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลวังเงิน และตำบลป่าตัน เข้ารับการประเมินตามมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย โดยมีนายทองเนตรดูใจ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดลำปาง เป็นประธานในการประเมินครั้งนี้ พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมิน ซึ่งในการประเมินครั้งนี้ คณะกรรมการได้ร่วมกันนำเสนอข้อมูลศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ตำบลวังเงิน และตำบลป่าตัน ตามตัวชี้วัด พร้อมเปิดโอกาสให้มีการแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ให้มีประสิทธิภาพตามโครงการ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน เป็นอีกก้าวสำคัญในการยกระดับคุณภาพ การดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ประชาธิปไตยที่มีมาตรฐาน
และเป็นแบบอย่างที่ดีในระดับท้องถิ่น